เลิกเรียนแล้วนะจ๊ะ บ่ายสามครึ่งนะจ๊ะ ดูบรรยากาศนะจ๊ะคนนะแม่ปู แม่ปูหันหน้า
ข้าวไปฮับลูก
ป้าจังไหนพ่อใหญ่พ่อนมากกับบ่ได้ไปคือเก่าล่ะถามพ่อใหญ่อยู่
โอ้ยข่อยก็สร้างภาพได้ว่าข่อยไปหารถเมล์ บ่ได้มีหน้าที่รถมารับ
เฮ้ยเขาโคสิเสื้อหรอกนะคะ โอ้ งานเบิดมืออารมณ์มื้อนี้ บรรยากาศทางหลังเป็น โรงแรม ขาวๆนั่นโรงแรม แดงๆนี่โรงเรียน อันนี้เป็นโรงงาน
แดงๆนี่ก็นักเรียนนะคะ
แดงๆนี่ก็นักเรียน ถึงจะใส่เสื้อผ้าสีแดงแต่หัวใจรักพระมหากษัตริย์อยู่นะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าอยู่นี่นะเจ้าไปหาซื้อเสื้อผ้านะมันสิบ่มีสีอื่นดอก สีดำก็สีแดงนะ popular ที่สุดแล้ว บ่แดงก็ดำเสื้อคอยนี่ สีฮิตดีเนาะ ส่วนมากแต่ว่าหันซื้อสีแดงกับสีดำมันก็ สะดวกสบายในการแต่งตัวออกข้างนอก มาแล้วพ่อใหญ่สา นินทาบ่พอสองนาทีโอกาสมารับสาดอกเพราะมันหนาว เดี๋ยวสิยุ้มหัวเราคุณ เมืองพ่อใหญ่สานะคะ ไปลงมงกุสกูลานบ่ มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยซิงเกอร์ มารับพ่อใหญ่ ไปไปไปมา Hej. Hej. Oh, jävla kall. Åh, idag går ut en över en timme.
โอ้ยให้ดูปะให้ดูปะปะแต่ให้ปะ
Hej då pappa. Hej då จากไหนเขาจะขึ้นรถ
โอ้ยสิเต
<laughs> Tänka vad säger hej. Hej då pappa. Kan du köra bakom skolan för på hämta barnen? I Munkoskolan. Samma väg vi har köra förut. บ่ายสามครึ่ง
โอ้ยเป็นบอวันที่มีเชือกพัดแล้วนนทิ้งสมฮาโลวีนมอรอนโอ้ย
มามาหมดตะเบทราเบทรา
มันยากอยู่ด้วยกัน วันนี้กูกูตรวจเลย
เป็นหยัง โอ้ยแกจะมาพ่อใหญ่ซ่า พ่อใหญ่ระเบียบ ถอยรถน่ะปูถอยเอาแม่มจนว่าให้หมดสุดวิดตัว อันของเขาน่ะยกออกดากๆมันละก็ไปรถบ่
เขาตัวถอยบ่ได้เดี่ยวเลยเนาะ
อืมไปหาง่ามใดเขามีหมองจอดได้หลายกูบ่จอดดอกกูไปหาหมองอันที่มันแคบๆกันละ เสนอนะเสนอน่ะ นี่หมอนี่มี หมอนี่
มันหักไปหมดทุกคนเลย
เออหมอนี่มีมารยาทหมู่พม่าอยู่โฮฟอร์ดเลย เขาเอาไปหมดคันผู้ใดไปน้ำเขาน่ะบ่ได้ใจแคบคือบางคนเนาะ นะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปรับหลานนะคะ ไปรับหลานคนละลูกแม่ปู
รับไอ้พวกไอ้เรียบร้อยแล้วก็ต้องฟ้าวมาหับหน่อยอยู่โรงเรียนหน่อยอีก
วาเลนตาวาเลนตา
สี่โมงแลงหับไอ้ใหญ่กัน
ไอ้บักหน่อยหาโมงแรงบ่ฮะ
สี่โมงครึ่งต้องมาเออสี่อันมาหับเฮียปั๊บนั่นสี่โมงครึ่งถึงห้าโมง
แต่ว่าเฮียปับไปหาดอกอยู่ใกล้บ้าน
เออเฮียปั๊บใครอยู่อยู่ใกล้บ้านแต่ว่าแต่ละตัวลูกคันถ่าอยู่หาโมงแลงกันถ่าอยู่ผู้
จักหน่อยแห้งหนาวขึ้นหนาวขึ้นมีหิมะแห้งลำบากละบัดนี้
ถ่าอยู่ผู้เดียวอยู่โรงเรียนขลออยู่เนาะ กับผู้
นะจ๊ะคลิปนี้ก็เดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพรักจากใจรักนะจุ๊บเจอ